ดูเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องนี้ Canon 287 นะครับ แจ้งมาว่า หมึกดำ เส้นขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิด ลองล้างดูแล้วไม่หายนะครับ ถ้าแก้ไม่หายก็เปลี่ยนใหม่ให้หน่อยจ้า เดี๋ยวลอง test ก่อนนะครับ เปิดเครื่องนะครับผม เปิดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกด print test ดูนะครับ กดที่เครื่องมือกุญแจนะครับผม เป็นตัว A นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด black นะครับ เดี๋ยวรอดูผล test นะครับผม จากการทดสอบนะครับ ก็จะเห็นว่าดำเส้นขาดนะครับ ตามที่ได้แจ้งมานะครับ แล้วสีก็ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ นี่น้ำหมึกบริเวณช่องอากาศนะครับ กับช่องหมึก แท่งหมึกที่เติมนะครับ มันจะใกล้เคียงกันหรือเท่ากันนะครับ ตรงนี้ปกตินะครับ ก็จะต้องให้ ปริมาณน้ำหมึกน้อยๆนะครับ แต่ตรงนี้มันไหลมาเนี่ยน่าจะเกิดจากการเคลื่อนย้ายนะครับ หรือไม่ก็เปิดจุกแล้วเติมหมึกนะครับ เดี๋ยวจะมาทำการ ไล่น้ำหมึกแก้ไขเบื้องต้นกันนะครับ เรามาเริ่ม ไล่หมึกเลยนะครับ ผมจะใช้ไซลิงนะครับ เข็มฉีดยานะครับ ใส่เข้าไปในช่องของ ช่องอากาศนะครับ แล้วก็จะเปิดจุก ช่องเติมหมึกออกนะครับ ผมจะ ใช้เมจิกนะครับ ขีด ระดับเดิมเอาไว้นะระดับเดิมเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตรงนี้นะครับ ผมจะทำการไล่หมึกนะครับ โดยการดันเซลิงนะครับ ดันอากาศเข้าไปในช่องอากาศนะครับ สังเกตไหมครับน้ำหมึกก็จะขึ้นมานะครับเลยแดง อันนี้ก็จะต่ำลงมานะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราดันนะให้ช่องอากาศมันเหลือน้ำหมึกน้อยที่สุดนะครับ เราก็ปิด จุกนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีช่องน้ำหมึกไปที่ช่องอากาศนะครับ ก็ใช้วิธีการไล่หมึกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำทุกช่องเลยนะครับ ปิดช่องใส่ไซลิงที่ช่องอากาศนะครับ แล้วก็เปิดจุก ดัน น้ำหมึกนะครับ ทำทุกๆช่องนะครับไล่ไปนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะครับ เน้นที่ดำนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับน้ำหมึกก็จะขึ้นไปแล้วนะครับ จากที่ปกติมันเคยอยู่ในระดับนี้นะมันก็จะขึ้นไป นะ อันนี้ก็คือสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ หัวพิมพ์สีดำนะครับมีปัญหานะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้นะครับไปฝืนปริ้นนะครับปริ้น แรกๆก็จะ ไม่ขาดนะครับถ้าปริ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเริ่มขาดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ล้างหัวพิมพ์อีกรอบนะครับแล้วก็ โดยการใช้คำสั่ง Y นะครับ เมื่อกี้ทดสอบธรรมดาครับยังไม่ได้ไล่หมึก เราทำการไล่หมึกนะครับเสร็จแล้ว ให้ช่องอากาศนะครับ ในระดับหมึกที่น้อยที่สุดนะครับเราก็จะมาทดสอบโดยใช้คำสั่ง Y นะครับ ไม่ใช่ทดสอบโทษที ล้างหัวพิมพ์นะครับใช้คำสั่ง Y นะครับ เดี๋ยวผมยกเลิกก่อนกดใหม่ กด ครั้งที่1ครับเป็นตัว A นะครับเรากด3ครั้งนะครับ2 3ให้เป็นตัว Y นะครับจากนั้นก็กด black นะครับ เพื่อทำการดูดน้ำหมึกนะครับ เข้าไปเลี้ยงในตลับนะครับ หรือทำการไล่หมึกหรือทำการล้างหัวพิมพ์นั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะได้ ถ้าแสดงเลขหนึ่งเราจะได้เทสผลออกมานะว่า จะหายไหมนะครับ ถ้าใช้งานปกตินะครับเราจะต้องเปิดจุกเล็กนะครับเปิดจุกช่องอากาศเนี่ยนะครับเพื่อให้อากาศนะครับมันดันลงเข้าไปนะครับแล้วก็ไล่หมึกเข้าไปเพื่อ หมึกเข้าไปลงในหัวพิมพ์นะครับแต่ถ้าปิดไว้นะครับก็คือไม่ให้มันหมึกมันไหลออกไปนะครับ เราต้องเปิดไว้นะครับ หลังจากที่ cleaning เสร็จนะครับด้วยคำสั่ง Y นะครับทำความสะอาดอย่างละเอียด เราก็จะมาทดสอบหัวพิมพ์นะครับ หลังจากที่ cleaning เสร็จนะครับจะเป็นแสดงไปเลขหนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่กระดาษนะครับ คราวนี้เริ่มมาใช้คำสั่งนะครับ cleaning โดยการไม่ใช่ cleaning ทดสอบหัวพิมพ์นะครับกดเครื่องมือกุญแจเป็นตัว A นะครับกดถ่ายเอกสารครับ คราวนี้ก็จะรอผลทดสอบหัวพิมพ์ออกมานะครับ เดี๋ยวใส่กระดาษใหม่ดีกว่า เพราะว่าจะได้ทดสอบให้เห็นนะครับ อันนี้ของเก่านะครับ มาแล้วนะครับ จากที่เราทดสอบแล้วนะครับ ไม่หายนะครับแสดงว่าหัวพิมพ์ขาดจริงนะครับอาจจะต้องได้เปลี่ยนตลับหมึกครับผม